สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับร้านนานาจักรยานนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำตัว Bagger A2 นะคะ ตัวนี้นะคะ ชุดเกียร์เป็นของชิมาโน่นะคะนี่จะเป็นเบาะนะคะ นี่เลยนะคะสวยงามนะคะ ด้านหน้านะคะจะเป็นกระโหลกกวางนะคะนี่เลย ตัวนี้จะเป็นไซส์ 48 นะคะ สูง 160 ก็ปั่นได้นะคะ ชุดเกียร์เป็นของชิมาโน่ซูล่านะคะ หลังก้าวนะคะ ตัวนี้เบเกอร์ ตะเกียบเป็นคาร์บอนนะคะ น้ำหนักเบานะคะ ตัวนี้สีดำแดงนะคะ นี่นะคะด้านหน้านะคะ เกียร์ของชิมาโน่เลย ราคาประหยัดค่ะหมื่นต้นๆค่ะ ได้จักรยานปั่นลื่นๆเลยนะคะ ตัวนี้ ถ้าใครสนใจสามารถสอบถามได้นะคะ ร้านนานาจักรยานขอนแก่นนะคะ โทร 0989061886 ค่ะ ราคาหมื่นต้นๆเองนะคะ สนใจสอบถามได้เลยนะคะ เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศเลยนะคะ สวัสดีค่ะ